สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับแฟนเพจ จักรินรถปลดป้ายนะครับ อันนี้ก็ อยู่ที่กทมนะครับกำลังจะกลับบ้าน มารับตัว คันนี้เป็นรถปี 14 นะครับผมหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับคันนี้เป็นรถปี 2014 เกียร์ออโต้ 1.6G 1.6G นะครับผม นี่เจ้าของเขาทำมาเองนะครับผมก็พอดี รู้จักกันนะครับผมเป็นคนรู้จักกันเขาบอกว่าให้ เอาไปขายให้หน่อยนะครับก็เลย แกเช็คดีอยู่นะครับผมก็ สีแกทำแกจ้างเขาทำก็ถือว่าพอประมาณนะครับ นี่นะครับผม ไมล์แท้ก็อยู่500,000 กิโลนะครับคันนี้นะฮะ สวยอยู่ครับพี่น้องสวยโดยรวมสวยใช้ได้เลยนะครับในราคานี้ ตั้งราคาไว้ที่219,000 บาทเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอัดให้ใหม่ เดี๋ยวผมอัดให้ใหม่ ไม่ใช่ปัญหาครับตัวนี้ นี่นะครับ219,000 บาทเกียร์ออโต้นะครับผม ถ้าต้องการเงาๆวับๆก็เพิ่มเงินมาเดี๋ยวจัดให้อีกก็ได้นะครับ นี่ท่านใดชื่นชอบเดี๋ยว ไอตัวครอบไฟตัดหมอกหายอันหนึ่งเดี๋ยวหาให้นะครับ เดิมๆเลย นี่เป็นเกียร์ออโต้ปี 2014 1.6G นะครับเป็นรถใช้งานเองนะ เจ้าของ ก็ ปกติมันจะวิ่งได้อีก6 ปีนะฮะเจ้าของเขาไม่ไหวแล้วนะครับผม เจ้าของขับไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยปลดเลยนะฮะ เลขทะเบียนสวยนะครับผม เลขทะเบียนสวยนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็โทรมาหานะครับผม219,000 บาท เกียร์ออโต้ 1.6G นะครับผมช่วงล่างแน่นนะครับเกียร์นิ่มเลย เจ้าของเขาทำไว้ใช้เองนะครับคันนี้ นะครับเป็นรถเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผมนะฮะ นี่ผมก็ซื้ออยู่แถวๆสวนผักนะครับ อยู่แถวๆสวนผัก มานี่นะครับ ใช้น้ำมันและ CNG นะครับผมถ้าไม่ชอบ CNG ก็ถอดได้นะครับแค่นี้ นะครับใช้น้ำมันและ CNG ปี 2014 นะครับเกียร์ออโต้นะครับ 1.6G ครับสภาพที่สวย ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับกินข้าวเสร็จเมื่อกี้นะครับผม นี่นะครับท่านใดชื่นชอบทักมานะครับราคาเบานะครับ219,000 บาทเกียร์ออโต้แท้โรงงานเลยเจ้าของเขาทำเองสีทำเองนะครับ ทุกอย่างเจ้าของเขาเก็บงานเองหมดเลยนะครับผม ท่านใดชื่นชอบนะครับ219,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่ารถปลด เยอะนะครับ ได้มาถูกก็ขายถูกไปเลยนะครับผม นี่ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องแฟนเพจนะครับ จักรินรถปลดป้ายนะครับจักรินรถมือสอง นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์0933736126นะครับผม เลขทะเบียนอย่างสวยเลย 0933736126นะครับ219,000 บาทนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ทักมานะครับผม นี่หน้าเดิมหลังเดิมนะครับไม่มีชนเลยนะครับคันนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ 1.6G นะครับผมปี 2014 นะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับผม นะฮะภาษีอะไรไม่ขาดนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับผม65นะครับ เดือนตุลานะครับ65นะครับผม ตุลา65ขอบคุณทุกการติดตาม ผมจะขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนไปเติมน้ำมันให้ช่างหลุนฮะช่างนิวนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ท่านใดต้องการคุยทางไลน์ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์0933736126คันนี้เป็นรถปี 2014 ใช้น้ำมันและ CNG นะครับผมนะฮะหน้าเดิมหลังเดิมนะครับรถ เจ้าของเขาทำใช้งานเองนะครับ ขับดีช่วงล่างแน่นนะครับผม สวัสดีครับ